มันนี่เพชรก็ได้มาถ่ายดอกไม้ให้ทุกคนในเบ่งองหน้านี่คือดอกไม้ดอกขันเขานะนปลูกไว้ตามไฮนาหัวสวนเนืดอเนาะหรือว่าดอกหอนไกก็ได้เอนาะหรือว่าดอกขนกกนนนนอ,อกขนเขานะคือกระตูหอนไกเนาะนน นะอันนี้ก็มันแก่เลยมันเป็นมากเลยเนาะเป็นเม็ดเลด่อดเนาะสีคน่นะตัวมันงามเนาะเป็นอันนี้เนาะคือตัวหอนไกนะนมันก็มีปีละครั้งกันเนาะดอกนี้เนาะสีแดง เต็มชดเนะมีอย่างไรเนาะมีติดท้ายดอกไม้ให้เบิ่งเด้อร์นอนตีขวดเนาะขิดสั้นๆเนาะดอกขวานเข้าหรือว่าดอกขอนไก่